ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หมวยก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ วันนี้หมวยก็จะมาตัดชุดครุยนะคะทุกคน
จากที่เรามาถึงมหาวิทยาลัยแล้วนะคะทุกคนเราก็วนรถหาที่จอดรถเลยค่ะ จะบอกเพื่อนๆว่าวันนี้รถเยอะมากค่ะ จากที่เราจอดรถเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็ดิ่งตรงไปที่โรงอาหารเย็นเลย
ทุกคนค่ะก็คือเราขึ้นไปชั้นสี่แล้วนะคะ ทุกคนตึกสิบก็คืออาคารโรงอาหารเย็นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาไปพักทานข้าวนะคะ เราก็เลยจะต้องไปพักทานข้าวด้วย ไปหาข้าวกินกันดีกว่านะคะ ทุกคน แล้วเราก็กำลังจะพาผู้ชายไปกินข้าวที่โรงร้อนนะคะ ทุกคน เดินมาถึงโรงร้อนแล้วนะคะ ทุกคนโอ้เด็กนักศึกษาเยอะมาก
มาโรงร้อนก็พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคน ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำหมวยเลยนะคะเลยจะบอกว่าหมวยชอบกินก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ร้านนี้ก็คือให้จุกมาก ราคาก็คือน่ารักกับนักศึกษามากๆนะคะ ทุกคน จานนี้ก็คือ ห้าสิบ บาทค่ะทุกคน เออ แล้วเขาก็มีแบบเหมือนบุฟเฟ่ไก่ มีแบบเลือด มีปีกไก่ มีข้อไก่ให้ด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็คือหมวยกินตลอด แล้วก็กินบ่อยมากเวลามาเรียนนะคะ ผักก็คือมีให้หยิบเลยนะคะ ทุกคน มีเป็นกะละมังแบบนี้เลยนะคะ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านประจำร้านโปรดของหมวยเลยนะคะ ทุกคน เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะย้ำว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อร่อยนะคะ ใครยังไม่ชิมก็ลองไปชิมได้ค่ะ หลังจากเราซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เดินไปหาที่นั่งกันนะคะ จะบอกว่าที่นั่งโรงร้อนก็คือเยอะมากนะคะ แต่ก็นักศึกษาก็เยอะเหมือนกันนะคะ วันที่หมวยมาวันนี้นะคะ ทุกคนก็กวาดสายตามองหาเรดาร์ที่เหมาะเจาะสำหรับเรานะคะ ทุกคนได้แล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือหน้าพัดลมนั่นเอง อารมณ์แบบไม่ค่อยหิวเลยนะคะ ทุกคนหลังจากไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาเสร็จนะคะ หมวยก็ไปซื้อมันโถต่อเลยค่ะ อยากจะบอกว่ามันโถชิ้นนี้หมวยซื้อมาในราคา สิบสาม บาทค่ะทุกคน ก็คือถูกไม่ไหวเลยนะคะกลิ่นหอมและอร่อยมาก หลังจากกินอิ่มแล้วก็ไปกันค่ะทุกคนไปสั่งตัดชุดกัน ก็มีนักศึกษาทยอยมาตัดชุดกันเรื่อยๆนะคะหลังสั่งตัดเสร็จก็จะได้เอกสารกลับมาแบบนี้เลยไปค่ะสั่งชุดเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็กลับจากมหาวิทยาลัยต่อด้วยไปคลินิกต่อกันเลยค่ะ ไปตรวจสุขภาพกันนะคะ ทุกคน สู้ๆใจไม่สู้ก็ต้องสู้ ก็คือกลัวเข็มมากๆนะคะ ทุกคน หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเวลาก็ล่วงเลยไปเกือบครึ่งวันแล้วค่ะ นี่ก็ถึงตอนเย็นแล้วนะคะ ทุกคนกลับมาเซ็นทรัลบางนาเพื่อที่จะมาหาอะไรกินนะคะ ทุกคนอยากจะบอกว่าหิวมากหิวทั้งวันหิวอะไรก่อนหมวยก็จบด้วยที่ข้าวผัดนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าข้าวผัดต้มยำก็คืออร่อย อร่อยแบบอร่อยเวอร์ ก็คือเจาะเลือดมานะคะ ทุกคนฉันก็เจ็บแขนค่ะ ผู้ชายก็เลยถือจานข้าวมาไว้ให้นะคะ ทุกคน ส่วนพี่แน็กก็คือจะกินเป็นหอยนางรมทอดนะคะ อยากจะบอกว่าให้เยอะมาก พี่แน็กก็คือกินหมดเลย สภาพหมวยก็ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนหลังจากเจ็บตัวนะคะ อาการก็คือเป็นลมไปบ้างนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าด้วยความวิตกกังวลแล้วก็ด้วยความกลัวนั่นเองค่ะ ก็อาจจะซึมๆไปนิดนึงนะคะ เพราะความแบบตกใจอะไรต่างๆนานานะคะทุกคน ผลพวงมาจากการเจาะเลือดตรวจสุขภาพนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะนำผลไปสมัครงานนะคะทุกคนไม่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแต่อย่างใดนะคะ
หลังจากที่เราสองคนกินข้าวเสร็จนะคะทุกคนเราก็กลับห้องเตรียมอาบน้ำแต่งตัวนอนกันค่ะทุกคนหมดแล้วค่ะหนึ่งวันวันนี้ของหมวย